ผมว่าคำว่า Homebrew เนี่ย DM หลายคนมองว่าการ Homebrew มันก็เป็น งานอดิเรกหรือว่าเป็นความชอบอย่างหนึ่งเลย มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วสนุกดี ไม่ว่าจะทั้งสร้างโลกออกแบบมอน ทำ dungeon ของตัวเอง คิดพวก puzzle หรือว่าทำพวก item ประหลาดๆที่ไม่มีในเกมเงี้ย เออคิดได้ขึ้นมาเองก็มี นิยามของการ Homebrew ส่วนใหญ่มันก็เป็นการสร้างใหม่แหละ หรือไม่ก็แค่ไปดัดแปลงกฎนิดๆหน่อยๆ ไม่ว่าจะแบบไหนก็ช่างอ่ะ ไม่ว่าจะเล่นตามหนังสือหรือคิดโลกขึ้นมาเอง Homebrew ก็คือการปรับเปลี่ยนเรื่องพวกนั้นแหละ ไม่ก็สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา ผมก็เลยคิดว่าคลิปเนี้ย จะมาพูดถึงสาเหตุหลักๆแล้วกันว่าทำไม DM ถึง Homebrew แล้วก็เกี่ยวกับ Homebrew ที่ผมเคยใช้ด้วยว่ามันเป็นยังไงเนาะกับพวก ข้อควรระวังละกันอ่ะที่ โชคดีได้คำแนะนำจากอ่ะผู้เล่นหรือว่าคนที่เคยเล่นมาก่อนอะไรแบบนี้เนาะเพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยทุกคนได้เข้าใจเกมดีขึ้นละกัน คลิปนี้น่าจะพูดไม่นาน แต่ว่าเผื่อนานก็ จะติด Time Stamp ไว้แถวนี้แหละ เพื่อที่จะได้ข้ามไปดูเลยในส่วนที่ตัวเองอยากฟังละกัน เริ่มจาก ทำไมผมถึงคิดว่าคุณยังไม่ควร Homebrew แล้วกันเนาะ ก็คือ ก่อนจะ Homebrew อ่ะก่อนจะไป Homebrew เกมเนี่ยผมก็คิดว่าเออคุณควรที่จะรู้จักกับ กฎเกมพื้นฐานให้ดีซะก่อน ก่อนที่แบบจะ Homebrew อะไรสักอย่าง คุณก็ต้องรู้พื้นฐานของเกมก่อน แล้วก็รู้พวก mechanic อะ ว่าแบบอ่ะหรือต่อให้อยาก Homebrew อ่ะเอ้ยไอสิ่งที่คุณอยากจะ Homebrew อ่ะมันจะทำเพื่อช่วยเรื่องอะไร แล้วมันช่วยได้จริงหรือเปล่า แล้วถึงมันช่วยได้จริงอ่ะคุณก็ต้องลองไปดูในเกมว่าเออไอที่คุณอยากจะลองทำอ่ะมันมีอยู่ในเกมแล้วหรือยัง คุณอาจจะยัง run ไม่เยอะพอที่จะได้ลองใช้ mechanic ต่างๆที่มันมีอยู่ในเกม หรือแค่คุณยัง คุณรู้แหละว่ามันมีแต่ยังใช้ไม่สุดก็ได้ เพราะว่าข้อผิดพลาดหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเวลาคนลองหัดทำ Homebrew อ่ะหรือรวมถึงผมเองด้วยนะ ก็คือแบบ พอ Homebrew เริ่ม get เกมแค่นิดหน่อยแล้วอ่ะก็ไป Homebrew เอาแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ใส่สุดแบบแหลกลานมั่วซั่วมากอ่ะจนแบบบางทีมันก็แทบจะไม่ใช่เกมมันเองแล้วอ่ะ แล้วถึงแม้ว่ามันจะสนุกนะคุณก็จะเหนื่อยเพราะว่าคุณก็จะต้องไถใสไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องจำพวกรายละเอียดใหม่ๆที่คุณคิดขึ้นมาเองตลอด สุดท้ายแล้วมันก็จะพัง ถ้ามันออกมาสนุกก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันออกมาไม่สนุกแล้วคุณไปรันกับคนไม่รู้จักเนี้ยเขาก็จะไปพูดต่อได้ว่าเอ้ยระบบแปลกๆ Homebrew คืออะไรไม่ชอบเลย ทั้งที่จริงๆ Homebrew มันเป็นอะไรที่ดีมากนะ แล้วคุณก็อาจจะลงแรงแล้วก็แบบว่าใช้ความคิดไปเยอะ แล้วแบบว่าก็ได้ feedback มาเงี้ย คุณก็อาจจะแก้ได้โดยการไปลองกับเพื่อนก่อนอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าคุณหลุดครั้งแรกไปลองกับคนไม่รู้จักละ ก็ไม่เป็นไร เราขอโทษขอโพยกัน แล้วก็เริ่มใหม่ได้ มันทำให้ DM หลายๆคนน่ะ เวลาไปปรึกษากับคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะได้ feedback มาประมาณว่า เออ ถ้านายอยากปรับอะไรเยอะแยะขนาดเนี้ย นายก็ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าไหม มันอาจจะมีเกมอื่นระบบอื่นที่เหมาะกว่าก็ได้ ซึ่งก็เป็นคำแนะนำที่ไม่ผิด เป็นคำแนะนำที่ดีด้วยซ้ำ แต่ผมอะและผู้คนที่อ่ะมีในโพลที่ผมไปโหวตมา คนเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นด้วย ว่าสุดท้ายอ่ะ DM แทบทุกคนอ่ะเขาก็ homebrew กันอยู่ดี คำตอบของผมนะ ผมเลยก็เลยคิดว่าเกม ดี แอนด์ ดี อ่ะ โดยเฉพาะเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้นะ ที่มันเป็นอยู่มันแทบจะสมบูรณ์แบบแล้ว การ homebrew อ่ะ มันไม่ใช่การไปปรับอะไรที่เยอะเกินไปจนพื้นฐานเกมมันเปลี่ยนนะ มันเป็นการไปปรับอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ เพื่อให้มันเปลี่ยนจากเกมที่ใช่อ่ะ กลายเป็นเกมที่สมบูรณ์ วันนี้ก็เลยคิดว่าสำหรับผมนะ มันมีอยู่สี่สาเหตุหลักๆนี่แหละ ที่ว่าทำไม DM ทุกคนเขาถึงมา homebrew เกมกัน แล้วก็อาจจะมีให้ข้อควรระวังกับข้อแนะนำนิดหน่อยแล้วกัน ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเนี่ยผมมองว่าคนที่มาเป็น DM อ่ะ แล้วเขา homebrew ก็เพราะว่าเขาอยากมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง ไม่ว่าเขาอาจจะไปเคยเห็นการ์ตูนหนังอะไรที่ชอบเนี่ย เขาก็อาจจะอยากเอามาเอาแรงบันดาลใจมาสร้างโลกของตัวเอง มาทำภารกิจของตัวเอง เพื่อให้มันมีความเซอร์ไพรส์ ความไม่เหมือนเดิม ความแปลกใหม่ แถมมันก็ยังช่วยป้องกันเรื่องการ metagaming ได้ด้วย metagaming คืออะไร ผมมีเคยพูดไว้ละคลิปก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังอ่ะ เวลาคุณจะสร้างโลก homebrew ของตัวเองก็คือ คุณต้องคอยดูไม่ให้โลกมันใหญ่ไป หรือใหญ่ไปได้แต่ว่ามันต้องไม่ซับซ้อนไป เพราะว่าไม่งั้นอ่ะคุณจะอยู่ในขั้นตอนการสร้างนานมาก แล้วคุณอาจจะไม่ได้เล่นเลย แล้วต่อให้คุณมีรายละเอียดเยอะและดีมากเลยนะ แต่ถ้ามันกระจัดกระจายกันไปทุกทิศทุกทางไม่มีแกนเรื่อง มันก็จะหลุดธีมไป พอไม่มีแกนมันก็ออกทะเลละทีนี้ แล้วพอออกทะเลมันก็ความน่าสนใจมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ข้อแนะนำของผมอ่ะก็คืออันนี้ก็เป็นอันที่ผมทำเองด้วยนะ ก็คือคุณต้องอ่าน Official คุณต้องอ่านพวกหนังสือการผจญภัยของ Official ก่อนอะให้คุณพอรู้ว่าแนวทางที่ปกติแล้วเขารันเนื้อเรื่องภารกิจอะไรแบบเนี้ยเขาทำยังไง เขาคิดแกนเรื่องยังไง แล้วคิดความเชื่อมโยงของแกนเรื่องยังไง อะไรแบบเนี้ย มันสำคัญกว่า แล้วจากนั้นอ่ะคุณก็ค่อยมาคิดรายละเอียดยิบย่อยทีหลังก็ได้ ศาสนาโลกและอื่นๆ ข้อสอง ข้อสองเนี่ยผมมองว่า หลายๆคนเขาก็ Homebrew แบบเล็กๆ เพื่อปรับระบบเกมให้มันเหมาะกับผู้เล่นตามสถานการณ์เนาะ Homebrew อ่ะมันช่วยให้ DM เขาปรับระดับความยากความสมดุลแล้วก็อารมณ์ของเกมอ่ะ ให้มันแบบเหมาะสมกับทีมอ่ะได้ดีมากๆเหมือนกัน อย่างเช่น ปรับระดับความยาก คุณอาจจะดู ทีมมาละว่าอ่ะ ทีมเนี่ยมีกันสี่คน คลาสความสามารถของแต่ละคนทำอะไรได้มั่ง ในหนังสืออันนี้แบบในหนังสือเลยนะในหนังสือมันอาจจะบอกว่าให้คุณเจอศัตรูแบบนี้ แต่คุณดูเพื่อนละ กับทีมที่เขาจัดมาเขาอาจจะไม่เหมาะเจอแบบนี้คุณก็อาจจะเปลี่ยนแปลงศัตรูที่เจอนิดหน่อย เปลี่ยนแปลงศัตรูได้เปลี่ยนแปลงพวก stat เลือด เอช พี อะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ว่าไงดีให้ทำอย่างพอดีแล้วกัน คุณต้องคอยคุมให้แน่ใจว่าพอคุณปรับปุ๊บมันจะไม่ได้ยากเกินไปหรือว่าง่ายเกินไปใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย ข้อสามแล้วกัน ก็คือเป็นเรื่องของการเติมช่องว่างของระบบ เพื่อแบบ ใส่สิ่งที่มันไม่มีอ่ะหรือว่าแค่ปรับปรุงทำในสิ่งที่ชอบลงไปในนั้นแล้วกันอ่ะ เพราะถึงแม้ว่าไอ้เกม ดี แอนด์ ดี เนี่ยมันจะมีอะไรเยอะแยะมากเลยนะแต่มันก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างที่คุณคิดได้หรอกจินตนาการของ DM แต่ละคนอ่ะมันเลิศล้ำไปกว่านั้น DM หลายๆคนอ่ะเขาก็เลย Homebrew เพื่อให้ได้แบบ พวก อาวุธพิเศษอาวุธที่แบบมันไม่มีในหนังสืออ่ะอาวุธที่มันไม่มีใน Official เนาะคุณก็คิดขึ้นมาเองอาวุธพิเศษ item magic พิเศษ spell คิดเองอะไรเงี้ยเผ่าใหม่ subclass ใหม่ที่คุณคิดเอง อ่ะปรับจุดอ่อนจุดแข็งของ monster ก็ได้ แล้วก็มันก็มีข้อควรระวังอยู่ ก็คือ เวลาคุณคิดพวกอาวุธ item พิเศษที่มันไม่มีในหนังสือ คุณก็ต้องคอยดูเอาไว้ไม่ให้มันซับซ้อนเกินไปไม่งั้นมันจะงง เขียนเองงงเอง แล้วก็ ทำเท่าที่จำเป็น ให้มันเหมาะกับเนื้อเรื่องที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ถ้ากลัวว่าบางที item ที่เราทำไปมันจะเก่งเกินไปไหม ก็ ลองเอาไปเทียบกับ item ที่มีอยู่แล้วในเกมก็ได้ ว่าแบบ อาวุธ rare นะเออส่วนใหญ่มีอะไรบ้างความสามารถอะไร แล้วก็อ่ะถ้าเป็น very rare มันต่างกับ rare ยังไงคุณก็ลองไปเทียบกับ item ที่มีอยู่แล้วในเกมหรือลองปรับสมดุลเองดูก็ได้ ข้อสี่แล้วกัน ก็คือผมคิดว่าบางทีอ่ะผู้เล่นเขาอาจจะอยากลองทำอะไร สักอย่างหนึ่งที่เขาคิดว่ามันสมเหตุสมผลน่ะแต่กฎของเกมอ่ะมันไม่ได้มีให้ทำเนาะหรือว่ามันไม่ได้บอกมันไม่มีบอกอ่ะ ก็คือบางทีแบบ ผู้เล่นก็อาจจะอยากลองทำอะไรนอกกรอบ กฎของหนังสือดูอย่างเช่น มันมีเคสหนึ่ง อ่าผมเล่นกับ ตี้ที่รันอยู่เนาะ เพื่อนเขาก็ถามผมว่าเออ DM ผมแบบ ทุบสกัดขามันล้มลงไปละ ผมเนี่ยขอให้ตัวละครผมเนี่ยเดินไปทับช่องมันเนี่ยเพื่อถือว่าเป็นการเหยียบมันเอาไว้ได้ไหม ผมก็ มันก็มันก็มันก็ทำได้นะเออมันก็ make sense make sense มันก็คือแบบการที่คุณให้ อนุญาตให้ผู้เล่นทำอะไรก็ได้อะที่คุณมองว่ามันสมเหตุสมผลแล้วน่าจะทำให้เกมสนุกขึ้น หรือไม่ก็แบบอย่างอีกเคสหนึ่งก็แบบว่า อะอย่างในเกมเนี้ย dagger ปาได้ ขวานมือปาได้ แต่แบบว่าบางทีเขาก็จะถามว่าขวานใหญ่ผมนี่แหละผมจะปา Battle Axe ผมจะปา Great Axe ผมเนี่ยปาได้ไหม strength ผมมียี่สิบเนี่ยผมปา Great Axe ได้ไหมผมปาดาบได้หรือเปล่า ผมก็ ก็มันก็มันก็น่าจะได้อะเราก็ไปคิดไปหาวิธีอะไรให้มันโยนได้ขึ้นมาไปคิดระยะขึ้นมาว่ามันน่าจะประมาณไหนอะไรแบบเนี้ย กับอีกอันหนึ่ง ก็คือแบบ อารมณ์ประมาณว่า อ่ะอันนี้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 เจอเยอะสุด ก็จะถามว่าเขาสามารถที่จะปีนก่ายเกาะขึ้นไปบนตัว monster ขนาดใหญ่ได้ไหม เกาะไปบนหลังมังกรก็ดีปีนหลัง troll หลังพวก ยักษ์ giant ทั้งหลายเนี่ย มัน ไม่ได้มีบอก เรื่องของการแบบปีนหลังสู้มอนแต่คุณก็อาจจะไปคิด mechanic อะไรขึ้นมาเองก็ได้ ว่าเออ ปีนหลังคุณอาจจะใช้ action grab ก็ได้นะโดยที่ปกติแล้ว action grab เนี่ย คุณจะจับเพื่อให้ speed เขาเป็นศูนย์แต่ใน Homebrew เนี่ยคุณบอกอยากก่ายหลังเขาใช่ไหม คุณก็ใช้ grab เกาะเขาก่อน จากนั้น speed คุณจะเหลือครึ่งหนึ่งเพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆตัวเขาได้อะไรแบบนี้เป็นต้น เขาอาจจะอยากเกาะขึ้นไปเท่ๆหรือว่าเกาะขึ้นไปเพื่อโจมตีเขาจากข้างหลังเพื่อให้แบบพวกศัตรูตัวใหญ่แบบโอ้ ตีโดนยากอะไรแบบนี้ ก็ คุณก็ต้องคิดหาปรับสมดุลเอาเองแล้วแหละเพื่อให้มันเล่นได้จริงเนาะ โดยที่คุณอาจจะต้องระวังนิดนึง ถึงแม้สิ่งที่เขาจะขอเนี่ยเขาจะขอทำสิ่งที่มันสมดุลหรือสมเหตุสมผลน่ะ คุณก็ต้องคอยดูด้วยว่า มันจะทำให้สมดุลพังป่าวะมันจะทำให้ไฟง่ายเกินไปหรือว่ายากเกินไปหรือเปล่ากับสิ่งที่เขาขอ เพราะว่า ใน Homebrew ทุกข้อที่ผมพูดมาก่อนนะเนี่ย ไอ้อะไรที่ผู้เล่นอ่ะเขาขอทำได้อ่ะปกติอ่ะ ศัตรูก็ควรจะทำได้ด้วยหรือเปล่า นั่นแหละ สรุปสั้นๆเลยก็คือการ Homebrew อ่ะ เขาก็ทำเพื่ออยากให้เกมมันสนุกขึ้นนั่นแหละ DM อ่ะเขาอยากให้ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ผู้เล่นอ่ะสนุกอยู่แล้ว ให้มันเข้ากับผู้เล่นอ่ะให้แบบเออเกมมันมีเอกลักษณ์มากขึ้นเขาได้เล่าเรื่องราวของเขาเองเนี้ย ได้แบบอยู่นอกกรอบพวกหนังสือผจญภัยเดิมๆอ่ะ อืมเพราะว่า เราจะไปเปลี่ยนแกนเรื่อง ในหนังสือ Official ก็ไม่ได้เราต้องให้เกียรติเนื้อเรื่องเรื่องราวของโลกที่มันมีมาอยู่แล้ว ถ้าจะให้ดีแล้วเราอยากเปลี่ยนแกนเรื่องอ่ะเราก็สร้างเรื่องราวของเราขึ้นมาเองเลยดีกว่า แล้วก็เพราะว่ามันเป็นการสร้างของใหม่ด้วยนี่แหละ การที่แบบเราได้เป็นพระเจ้าอ่ะแบบ โลกผมกฎผมเป็นของผมอะไรเงี้ยผมก็อยากจะ happy ที่จะได้สร้างอะไรขึ้นมาเองในจักรวาลของตัวเองอะเนาะ แต่สุดท้ายเราก็ต้อง ทิ้งทิ้งท้าย เจ้า Homebrew เนี่ย ต่อให้แบบไป Homebrew คิดมาเสร็จแล้วว่าเออเราจะมีอันนี้จะมีระบบนี้จะมีอะไรก็ควรทำอีกอย่างหนึ่ง ก็คือสื่อสารกับผู้เล่นคุณก่อน คุยกันก่อน บางทีอ่ะต่อให้ Homebrew ไม่ดีนะแต่ถ้าคุยกันก่อนอ่ะเขาจะเตรียมใจเขาจะได้เตรียมใจเพราะว่าถ้าอยู่ๆแบบมันมีอะไรก็ช่างอ่ะ ที่เขาไม่คาดคิดเกิดขึ้นอ่ะ เขาอาจจะทั้งชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะแต่ถ้าเขาไม่รู้ก่อนอ่ะ อยู่ๆคุณไปเปลี่ยนกฎอยู่ๆมันทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เงี้ยเขาก็อาจจะ สับสนอลหม่านหรือว่าเขาอาจจะหงุดหงิดก็ได้นะที่คุณแบบอยู่ๆไปทำอย่างนั้นนะ แต่ถ้าสื่อสารก่อนก็บ้อแบ๊สบาย อืมผมคิดว่า Homebrew ก็ประมาณนี้แหละ อืม มีใครแบบเคยไป Homebrew ทำอะไรแปลกๆหรือว่า มีไอเดียอะไรที่น่าสนใจเอามาแชร์ก็เอามาแชร์กันได้นะ คลิปหน้าคลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณละเดี๋ยวผมไปตั้งโหวตเหมือนเดิมครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะ